สวัสดีครับ กับผมสัญญามังกร เป็นประธานคูซิโลสังฆมณฑลจันทบุรี ซึ่งการอบรมคูซิโลรุ่นล่าสุดคืออบรมรุ่นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่หญิงและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าชาย ที่ตึกสุวรรณศรีสังฆมณฑลจันทบุรี การอบรมนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับตั้งแต่วันที่ ห้าถึงแปด ตุลาคม ขณะเดียวกันก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าในปีนี้เนี่ยเรามีสมาชิกที่เข้าอบรมหลากหลาย สุภาพสตรีนั้นมี จำนวนด้วยกันสามสิบสามคนแต่ว่ามาจากสังฆมณฑลต่างๆสังฆมณฑลท่าแร่ราชบุรีกรุงเทพของเราจันทบุรีเองก็มาจากหลากหลายวัด แล้วก็ในส่วนของผู้ชายก็ด้วยเช่นกัน ผู้ชายแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยกว่าสุภาพสตรีหน่อยแต่ก็มีจำนวนถึงสิบแปดคนด้วยกันก็มาจากสังฆมณฑลต่างๆเหมือนกับที่ฝ่ายหญิงมานั่นเองบรรยากาศของการอบรมก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าได้รับความร่วมมือจากทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนับตั้งแต่คุณพ่อจิตาธิการระดับชาตินะครับคุณพ่อวิชาญปิเจริญคุณพ่อจิตาธิการกิติคุณคุณพ่อวีระขังรักซึ่งเป็นผู้ที่ นำคูซิโลภายใต้การอนุมัติเห็นชอบของพระคุณเจ้าเทียนชัยสมานจิตเนี่ยเข้ามาในสังฆมณฑลจันทบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จวบจนกระทั่งบัดนี้สังฆมณฑลจันทบุรีเรามีคูซิโลอายุยืนยาวมาถึง สี่สิบเจ็ด ปีแล้วอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราก็จะฉลอง ห้าสิบ ปีในการดำเนินการอบรมครั้งคราวนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงฝ่ายชายและก็จากความร่วมมือกันเนี่ยคุณพ่อกฤษดาสุขพัฒน์ซึ่งเป็นจิตาธิการระดับสังฆมณฑลจันทบุรี ลงมาร่วมมือกับเราอย่างใกล้ชิดและก็ที่น่าภาคภูมิใจและเห็นภาพชัดของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างการทำงานของพระสงฆ์กับสัตบุรุษในองค์กรของคูซิโลคือพระสงฆ์ที่เป็น <coughs> คูซิโลนั้นให้ความสนใจได้รับเชิญมาร่วมในการอบรมมาเป็นวิทยากรโอ้คุณพ่อแต่ละคนนั้นทุ่มเทแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็มาอยู่ใกล้ชิดกับพวกเราอย่างฝ่ายชายนะครับคุณพ่อนุพันธ์ทัตมารีซึ่งก็เป็น จิตาธิการอบรมฝ่ายชายนะครับใน รุ่นนี้แล้วก็ฝ่ายหญิงก็เป็นคุณพ่อจิตาธิการสังฆมณฑลจันทบุรีคือคุณพ่อกฤษดาสุขพัฒน์บรรยากาศนั้นก็อยากจะเรียนให้ท่านที่อาจจะติดตามหรืออาจอยากจะรู้ว่าเอ๊ะคูซิโลเขาคืออะไรเขามาทำอะไรกันสามวันสามคืนสี่วันเนี่ยก็อยากจะบอกให้ท่านได้ทราบนะครับว่าในบรรยากาศก็เหมือนกับการอบรม ทั่วไปแหละแต่ว่าเขาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟู ชีวิตคริสตชนนะให้เห็นว่าชีวิตคริสตชนเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีความหมายและผู้ที่ผ่านการอบรมนั้นก็เปรียบเสมือนกับคนที่ได้รับการเจียระไนชีวิตให้แวววาวและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นที่เราพูดอย่างนี้ได้เป็นเพราะว่าหลังจากการอบรมแล้วปรากฏว่าผู้ที่ได้รับการอบรมนั้นเขามีความรู้สึกเลยนะครับว่าโอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ฉันจะอยู่เฉยๆไม่ได้ฉันจะต้องเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยจิตอารมณ์รักและรับใช้เหมือนกับพระเยซูเจ้าเหมือนกับพระแม่มารีเหมือนกับนักบุญเปาโลซึ่งเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์เพราะฉะนั้น ในการขับเคลื่อนองค์กรของเราเราจึงบอกกับสมาชิกว่าจะต้องทำงานเป็นหนึ่งเดียวกับองค์กรทุกองค์กรในพระศาสนจักรเพื่อที่จะขับเคลื่อนพระศาสนจักรขยับขยายพระราชัยขยับขยายพระอาณาจักรของพระเจ้าให้ปรากฏเป็นจริงตามที่พระเยซูเจ้า ทรงประสงค์นะครับแล้วก็อยากจะกล่าวณที่นี้ว่าต้องขอขอบคุณทุกๆฝ่ายด้วยเช่นกันรุ่นพี่มาให้กำลังใจรุ่นน้องและก็บรรดาพี่เลี้ยงต่างๆเนี่ยทุ่มเทกันสุดชีวิตจิตใจเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้การอบรมในครั้งคราวนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในพระพรและความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากพระพรของพระเป็นเจ้าจากพระเยซูเจ้าจากพระแม่มารีและก็นักบุญเปาโลเพราะฉะนั้นก็อยากจะ ให้ทุกๆท่านได้ทราบนะครับว่าองค์กรคูร์ซิโลกำลังเติบโตและกำลังขยับก้าวไปเพื่อเป็นหนึ่งในเครื่องมือของพระศาสนจักรในการทำงานเพื่อพระอาณาจักรของพระเจ้าครับ